โอ้ย เบิ่งดูครับ เป็นได อึ๊บ โอ้ย แถมนะครับ <coughs> ระวังครับ ระวัง ครับพี่น้อง มึงเอาลวด โอ้ย ให้พี่น้องมาเก็บนำกันเด้ คือสิม่วน บ่เห็น จั่งใดก็เห็น แล้วถ้าสิบ่เห็นเพีย พุ้นครับพี่น้อง มันซ้อนหลายครับพี่น้อง โอ้ สามสหาย บีบนะครับ เอาออกได้ปะ อึ๊บ พ้อแตนน้อยแล้วครับพี่น้อง พุ้นครับพุ้น โอ้ย คือกับบ้านเฮาบ่ครับ แต่ว่าเกาลัดมันหน่วยใหญ่ๆ อยู่นี่หั่น โอ้ย เอาแท้ เอาแท้พี่น้อง ถอย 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 สวัสดีครับผม ก็สวัสดียามแลงนะครับเนาะ วันนี้หลังเลิกงานก็ขึ้นภูอีกแล้วครับมื้อนี้ หาเก็บบักเกาลัดครับ พอได้ไปต้มกินยามพักเบรกเนาะครับเนาะ จะมีหน่วยหล่น พอได้กินบ่ แม่นเพิ่นมาเก็บเบิดแล้ว ไปครับ ไปลุ้นไปชมกันครับ มันสิค่ำสิมืดก่อน โอ้ หน่วยนี้ครับ กระเด็นกระดอนเลย แต่ไปทางไหนบูนี่ เขาเจ้ามาเก็บเอาแล้ว โอ้ โอ้ นี่ครับพี่น้อง โอ้ หล่นใหม่ๆ บางแดงนี่เพีย โอ้ เพีย โอ้ย เขาเจ้ามาหาเก็บคือกันตัวนี้ โอ้ เพียครับเพีย โอ้ย คักเลย ครับ อีกสอง เพียครับ โอ้ย เพีย อ่อนซ้อนหายครับ โอ้ คักเลย ตะเว็นก็ค่ำค่อยแล้วครับ ตะเว็นก็สิตกดินแล้ว ค่ำไวครับ ซุมื้อนี้ เดือน 9 เดือน 10 ก็สิเริ่มเย็นแน่แล้ว คันมาหาเก็บวันหยุดก็บ่ทันเพิ่นหรอกครับ เพราะว่าทำงาน เขาเจ้าบ่ได้ทำงาน เขาเจ้าก็พากันมาเก็บเนาะครับเนาะ โอ้ เดี๋ยวครับ อุ้ย แจ๋วเลยครับ <laughs> งามๆ ครับ โอ้ย งามงาม เดี๋ยวจะแกะให้เบิ่งนะครับเด้อ สองนวลพุ่น สองร่อน อุ้ย คักเลยครับ พุ่น บ่ต้องซื้อเพิ่นกินครับ เพิ่นซื้อเพิ่นกินนี่ โอ้ย แพงหลาย 5,000 วอนก็พอเอาย้อนนี่แหละครับ พอสงสัย ไปครับ ยุงกำลังมา โอ้ นี่หน่วยหนึ่ง แต่พญาฟงไปใส่น้อเนาะ โอ้ นี่ครับนี่ เพีย ฟงมาเพีย หน่วยนี่เป็นไงเนี่ย อึ๊บ โอ้ เอายากขนาดครับนี่ ต้องใส่ถุงมือ ถ้าบ่ใส่ถุงมือบ่ได้เด้ มาเอา นี่ครับนี่ สิได้อยู่ครับ ได้แต่หน่วยหล่น หน่วยจั่งซี้นี่เบิดสิทธิ์ เพีย เพียครับ เพีย โธ่ พุ้นครับ พุ้น งามๆ หนึ่ง เหยียบมันดูครับ เป็นไง เหยียบต้องเหยียบสิครับ เอาง่าย นี่ เอาง่ายหลาย แต่ก็ขอโทษด้วยครับเด้อ ต้องซอย เพราะว่ามือหนึ่งก็ใส่ถือกล้องนะครับเนาะ โอ้ย เบิ่งดูครับ เป็นไง อึ๊บ โอ้ย นี่ครับ นี่ อีกหน่วยหนึ่งข้างๆ กันนี่ ยังบ่ ยังบ่ โอ้ย มีดอนหนึ่ง หน่วยหนึ่งพี่น้อง เกรดเอเด้ครับ ร่อนเดียวนี่ คันร่อนเดียวนี่ ใหญ่โลด กลมเดียวเลยเพีย ครับนี่ มาอีกก็พ้ออีกแล้วครับพุ้น โอ้ เอาแต่แถวนี้บ่พ้ออยู่วะครับเพีย เพีย นั่นหน่วยหนึ่ง อึ๊บ เป็นไงหน่วยนี้ โอ้ เดี๋ยวผมนะครับผม เป็นไง หน่วย หน่วยใหญ่ พุ้นนะ สามร่อน สามร่อนนี่บ่ค่อยใหญ่ปานใดหรอกครับ ยุงอาละวาด โอ้ย หน่วยนี่พี่น้องมึงดูนะ พุ้นนะ เก็บมันนะครับ เป็นไง ได้เกิบบูทนี่ดีเลยครับ เกิบนี่บ่เป็นท่าดอก ผ้าใบนี่ ยังแทงเขาอยู่ครับ เอ๊ะ ว่างามว่ะต้นนี้ ไปครับ ลงไปทางเบิ่งทางใต้นะครับผม เดี๋ยว ต้นยังคักเด้ นี่แหละครับต้นเพิ่น <laughs> โอ้ นี่เป็นนี่เดียว ต้นกระตุยแล้วล่ะครับเนี่ย ไปบ้านใหม่แล้ว หาเก็บนอนยังไงพุ่นครับ ทางใต้พุ่น ตรงนี้มันบ่คุ้มค่าน้อยๆ ครับ ยุงก็หลาย หน่วยนี่แตกพญาเลย ฟงไปทางใดน้อเนาะ น้ำครับ น้ำ น้ำ คืออะไร โอ้ พี่ เดี๋ยว ฟงมาเพีย ต้องมีหมู่ ต้องมีหมู่ โอ้ พุ้นครับ พุ้น หน่วยนี่ก็คักเด้พุ้นนะ โอ้ เพีย เพีย ปาด กระเด็นกระดอนนะเพีย ครับ เป็นไดหน่วยนี่ นี่หน่วยหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ย พุ้นครับ เบิ่งเอาเลย เบิ่งเอาครับพี่น้องพุ้น โอ้ย เกรดเอเลยนะครับเนี่ย รุ่นเนี่ย ประสบผลมากกับฟุกแล้วครับ คือหล่นหลายแถวแม่นเขาเจ้ามาเก็บบ่เราบอกนะ คือบ่เห็นหน่วย หน่วยนี้ด้วยครับ เป็นได ไปทางใดน้อเนาะ คือมาแต่เปียก โอ้ย หน่วยนี้เป็นไดนี่ โอ้ย ไม่มี โอ้ พุ้น พี่ครับพี่ ส่งมาทางพี่ พี่ครับพี่ ครับ งามๆ พุ้นครับ เห็ดกำลังเริ่มเกิดแล้วครับพี่น้องพุ้น ขึ้นตูปูติปิ เดี๋ยวพาพี่น้องมาหาเก็บเห็ดอีก โอ้ หาอยู่แถวนี้ก็พอแล้วครับนี่ เอานี่ เดี๋ยว ส่งหล่นไม่หลายๆ อยู่ครับ คือสิบ่ได้ลงทางใต้เขาดอก ทางพุ้นอีกเยอะแยะเลยครับพุ้น ไปทางใดเนาะ คือแตกพญาขาวจันพานแท้เนาะ หึ พุ้นน่ะ สองหน่วยนี่ แม่นเขาเจ้าไปกินแล้ว แม่นเพิ่นมาอยู่บ่ครับมื้อนี้ โอ้ นี่ แสดงว่าเพิ่นบ่เห็นในนี่ ครับนี่ พุ้นครับพุ้น จำปันแมงข้ามพุ้นครับผม คักเลย โอ้ย หน่วยนี่แม่ ตั้งโจโก้เสียวะ พุ้นหน่วยหนึ่งครับพี่น้อง หน่อพี่ โอ้ย ครับ ครับพี่ พุ้น พี่หน่วยหนึ่ง เดี๋ยว มาอีกก็พออีกแล้วครับพี่ เปียงๆ เลยพุ้นน่ะ โอ้ คักเลยครับ คักคัก ครับ เบิ่งเอาโลด <laughs> มีแต่รุ่นเกรดเอเด้อครับนี่ นี่ละรุ่นนี้ละใหญ่ๆ นี่ ตัวรุ่นใหญ่ๆ เกาลัดครับนี่ เกาลัดเกาหลี เกาลัดเกาหลี นึ่งเอาก็แซ่บแล้วครับ เกาลัด บ่ต้องต้มก็ได้ นึ่งก็คราวเดียวสุก คันขั่วก็บ่มีไส้เนาะครับเนาะ เสียเวลาขั่ว ไปครับ เดี๋ยวลงไปเบิ่งทางใต้เบิ่ง นี่ครับ ต้นใหญ่เพิ่น ดำปื๊ดเลย พุ้นน่ะ สูงลิบลิ่วเลย แม่โป้ล่ะครับ นี่เบิ่งทรงเนี่ย แต่ว่าใหญ่กว่านี้ก็มีอีกครับ เห็นอยู่เขตอื่น จักหน่อยก็สิย่างบ่บุญนะครับ เพิ่นก็สิเป็นเขาบ่สูงนะครับ เพิ่นก็สิเฮ็ดโรงงานแหละครับ ไปครับ โอ้ย เดี๋ยว ฟุ้งลงมาฮอดทั้งพี่พี่น้อง นะครับ ครับนี่ โอ้ ว่าสิลงไปทางใต้ยังพ้อนี่เสย เก็บเลยครับ ครับ โอ้โห งามครับ โอ้ นี่เพิ่นก็มีพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยวพวกนี้นี่ หน่วยหนึ่ง อึ๊บ ผุ่นเบิ่งโลดครับผม ป๊าดโธ่ หมู่เดียวอยู่พ่อพี่น้อง พูดไหม ป๊าด เดี๋ยว โอ้ ว่ามันหว่านไว้ เออ พี่น้องมาเก็บกันเด้อ ว่ามันหว่านไว้ครับพี่น้อง เก็บกันครับพี่น้องเอ้ย ม่วนขนาด พอปานกันกับเก็บเห็ดแล้วครับนี่ เป็นไงก็เก็บเห็ดอยู่ บ่ได้ตัดขา โอ้ พูดนะ แสดงว่าเขาเจ้าบ่มา มื้อนี้บ่มา เออ อุ๊บ พุ่นครับพุ่น โอ้ เนี่ย พุ่น พุ่นนะ ป๊าดเพีย โอ้ เสร็จแล้ว เพีย พุ่นครับ ไล่ตายแน่เลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดซ่าก็บ่ได้ครับ มันสิค่ำ ค่ำมาแล้วก็บ่เห็น ยุงก็หลาย ครับ อึ๊บ เกียร์เอนะครับนี่ คันร่อนเดียวนี่เกียร์เอเลยครับนี่ มองเด้อ อึ๊บ นี่ครับ เกียร์เอ ร่อนเดียวนี่คักเลยนี่ พุ่นครับนี่ โอ้ย เต็มคำเลยครับ เดี๋ยวครับพี่น้อง ปุ่มมะกวางอากลากอยู่เพีย น้ำหอมเพีย ครับพุ่น เดี๋ยวครับเพีย เพีย พุ่นนะ โอ้ย ครับพุ่น ตะอ่อนซ้อนให้ รุ่นใหม่ๆครับนี่นี่ แถมนะครับ <coughs> ระวังครับ ระวัง พุ่น โอ้ย ครับพุ่น งามๆเลยครับ คันจังซี่ก็ไคอยู่ครับ ยังอ่อนอยู่ คันแห้งแล้วนี่ โอ้ย แข็ง หักคาเจแดกเลยครับนี่ เพีย โอ้ย หน่วยนี่ครับพี่น้อง จะอ่อนซ้อนมาครับพุ่น พุ่นครับ หมู่เพิ่นนะ โอ้ย เพียครับ เพีย พ่วงมาเพีย นี่ก็แม่นครับ พี่ก็แม่น โอ้ย พุ่นครับพี่น้อง เบิ่งเอาโลดครับพี่น้อง เบิ่งเอาโลด โอ้ย ให้พี่น้องมาเก็บนำกันเด้ คือสิม่วนครับเพีย คันมาหาอยู่หากินหาจักคนสองคนพอดีครับ จะบ่แหย่กัน จะบ่ส่วนซ่านกัน แต่ว่ามาหลายคนก็ม่วนไปอีกแบบแล้วครับ ดีครับ บ่ค่อยได้เหยียบ ขึ้นไปอีกก็ยังพ้ออีกเด้อครับเนี่ย พุ้นน่ะ เดี๋ยวครับพุ้น โอ้ เปียงๆ เด้ เดี๋ยว พุ้นครับ ก็รุ่นจัมโบ้ คัดใส่เลยครับจังซี่ ดี บ่เห็น จังได๋ก็เห็น แล้วถ้าสิบ่เห็นเพีย พุ้นครับพี่น้อง มันซ้อนหลายครับพี่น้อง โอ้ สามสหาย บีบนะครับ เอาออกได้ปะ อึ๊บ โอ้ อึ๊บ ครับพุ้น กินได้อยู่เด้ครับนี่ ม่อนจัวกะ มันสิอยู่ส่วนม่อนนะครับเนาะ คันส่วนดีก็ดีไป โอเคอยู่ครับ นี่หน่วยหนึ่ง นี่แบบนี้ จัวคักเลยม่อนครับพี่น้องพุ้น ป๊าดโธ่ อ่อนซ้อนต้นนี้ พุ้นครับพุ้น ก็โอเคอยู่ครับ นี่แมงหน่วยเดียว เก็บครับเก็บ โอ้ย เกรดเอ สอง อึ๊บ พุ้นครับพุ้น โอ้ อ่อนซ้อน อ่อนซ้อนครับ อ่อนซ้อนพุ้นนะ มันจะใส่อีกเนาะ นั่นนี่เนาะ พุ้น คักเลยครับ เหยียบเลยครับ เหยียบเลยพี่น้อง โอ้ เจ็บบ่มากเพีย จัมโบ้เลย ครับ นี่หน่วยหนึ่ง นี่คือที่จัมโบ้กันนะครับเนี่ย พุ้นนะ คันร่อนเดียวนี่คักเลยพุ้น โอ้ อ่อนซ้อน พ้อแตนน้อยแล้วครับพี่น้อง พุ้นครับพุ้น โอ้ย คือกับบ้านเฮาบ่ครับ แต่ว่าเกาลัดน้อยๆ ใหญ่ๆ อยู่นี่หั่น โอ้ย เอาแท้ เอาแท้พี่น้อง ถอย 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 โอ้ย สองหน่วยนี่ไหม อึ๊บ เปิดถั่ว พุ้นครับพุ้น อึ๊บ สาม อึ๊บ ครับพี่ นี่หน่วยหนึ่ง ครับ นะครับผม ผลงาน <laughs> ตัวหน่วยใหญ่งามนะครับผม โอ้ย ตัวอ่อนซ้อนให้ หนึ่งเด้อครับ หนึ่ง โอ้ ครับ ได้อยู่ครับ หลายอยู่ คุ้มค่าอยู่แล้วครับ หลังเลิกงาน <laughs> คันเฮ็ดโอก็บ่ทันเพิ่นล่ะครับ ยุงก็เริ่มอาละวาดแล้ว เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมสุผู้สุคนเด้อครับเด้อ ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆรวยๆ เงินทองทุกผู้ทุกคน คลิปหน้าก็พ้อกันใหม่ สำหรับแลงนี้ สวัสดีครับ